Link Start เอาละครับทุกคนครับ สวัสดีด้วยนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Steep Family ที วี กับผม ไอ Penguin ครับ วันนี้ครับ เรามาอยู่กับซีรีส์ใหม่ครับ ชื่อซีรีส์ว่า SAO Fantasy นั่นเองครับ โดยที่ซีรีส์นี้ครับ เราจะรวมความเป็น SAO เข้ากับความเป็น Fantasy อ่ามันจะเป็นยังไงครับ เราไปเล่นกันเลยดีกว่า เริ่มจากอย่างแรกครับ เรามี mod SAO ให้ใช้แบบนี้ คือเท่มากๆครับ แล้วก็มีความเป็นแฟนตาซีผสมผสาน ซึ่งอยากจะรู้ว่าทำไมมีอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เพราะว่าตอนนี้ครับมันจะไม่เห็นภาพ ตอนนี้เรายังอยู่โลกปกติอยู่นะครับ แต่ว่ามันมีมิติเยอะแยะมากมายเลย โอ้โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ยเชี่ยตกใจหมดเลย เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่ฟักทองธรรมดา โอ้โห โอ้โอ้โอ้ตายตายตายงานเข้าอีกแล้ว พนันเลยไอ้ฟักทองลูกนี้ก็ไม่ใช่ เชื่อดิ ไปแล้วไปเร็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 ว โอ้ยตกใจหมดเลย โอ้โอเค อุ้ยอันนั้นอะไรอ่ะ เดี๋ยวไปดูกันครับเอ่ออาจจะเห็นผมตกใจกับทุกอย่าง เพราะว่าผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะฮะ mod ตัวนี้ไปะอะไรวะเนี่ย โอ้แกะเต็มเลย น่าจะเป็นบ้านใครสักคนเนาะตรงนี้ โอ้ซอมบี้ครับ เดี๋ยวผมบอกก่อนนะว่าเราจะมี skill กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมกดใช้ skill แป๊บนึงพอกดใช้ skill ปุ๊บนะครับผมสามารถล็อกเป้าหมายได้ แบบนี้ฮะ แล้วก็ตี มันจะเพิ่ม damage ขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้ โอเค เดี๋ยวนะ เราบ้านคนนี้นี่อะไรเนี่ย มันใครมันสอนสร้างบ้านเนี่ยเฮ้ย แป๊บนึง ใครสอนมันสร้างบ้านแบบนี้วะ มีประตูทางเข้า แล้วก็ล่วงพอดี อ่ะ โอเค อ่ะทีนี้เข้าได้ละ อ้าวจอน นี่มันจอนชาวไร่นี่นะ แลกของเหรอ อืม น่าสนใจแลกของ โอเค ผมว่าเราน่าจะทำอะไรบางอย่างได้จากบ้านหลังนี้ มาไงเนี่ยเฮ้ย มาไงเนี่ย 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 อืม น่าจะเอาไปทำขนมปังกินได้นะครับ ก็โดบ้านเขาเลยแล้วกันนะ ไป ถือว่าเริ่มมาโชคดีครับ มีขนมปังกินแน่นอนรอบนี้ เอาละ จอน เอาจอน จอนลงไปทำอะไรล่ะจอน ไม่รู้แหละเรื่องของจอนละตอนเนี้ย ผมโดบ้านจอนนั่นแหละ โอ้มีเนื้อมีแกะมีอะไรเต็มเลยเดี๋ยวเราต้องรีบกอบโกยแล้วฮะ อ่าเริ่มจากการที่เราต้อง craft item กันก่อนครับ เป็น สุดยอดของคลาสสิกครับ นี่ครับ เจ้า craft table นั่นเองหรือว่าโต๊ะ craft อ่ะเอาเจ้าผมวางผิดอัน โอ้ยเดี๋ยวทุบทุบเอากลับคืนก่อนนะฮะแป๊บนึงเขินเลยเนี่ยเอาคืนก่อน อ่าโอเค พอได้มาปุ๊บนะครับเราจะ craft ดาบกันโดยที่ดาบผมอยากได้เป็นดาบหินเพราะฉะนั้นต้องไปขุดหินก่อน ตรงไหนมีหินบ้างเอ่ยตรงนี้ไงมีหิน อ่ะขุดหินมาชวิงโอเค เรียบร้อย นี่เราสามารถซูมได้ด้วยอย่างนี้นะฮะนี่เจ้าวัวนี่คือเจ้าแกะนี่ เราจะ คราฟดาบก่อน นะครับ แบบนี้ ไม่ได้เล่น <laughs> ไม่ได้เล่นพวก Minecraft Survival นานมึนเลยอ่ะโอเคได้ดาบมาแล้วฮะ ล็อกเป้าเห็นไหมครับผมกดเดินข้างมันก็จะมองให้แต่ตามให้เองแล้วก็เวลาฟัน damage จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ล็อกเป้าต่อไปให้ด้วยนะเจ๋งมาก เป็น skill การใช้ดาบ ไป ไปเลยเจ้าตายซะเจ้าแกะอืมเจ้าวัวเรียบร้อย สังเกตว่าผมจะใช้ดาบฟันได้แรงขึ้นด้วยนะครับ จากปกติที่เราต้องฟันวัวถึงสามทีนะครับมันถึงจะตาย เราฟันแค่สองทีครับ เรียบร้อย เอาละเราก็คราฟขนมปังกันดีกว่านะครับ โอ้โหแหลมมากอะ เริ่มมาก็มีอะไรกินเลยยาวๆไป อ่ะโอเคมีขนมปังยี่สิบอันกินเข้าไป โอ้โหแหลมมาก เห็นไหมครับหลอดหิวข้างบนฟื้นกลับมาแล้วนะฮะอาจจะไม่เห็นหลอดหิวนะครับหลอดขวาล่างนี่คือหลอดมานานะหรือพลังเวทนั่นเอง เอาละ แล้วก็ล่าเจ้าวัวกันต่อนะครับ ผมบอกเลยนะว่ารอบนี้ผมจะไม่เล่นแบบมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งนะผมจะเดินทางไปเรื่อยๆนะครับ ถามว่าเอ๊ะแล้วพี่จะเดินทางไปเรื่อยๆพี่จะเก็บของที่ไหนหรอนี่ครับเดี๋ยวผมมีวิธีนะครับ ก่อนอื่นเราล่าแกะล่าอะไรแถวนี้ก่อน โอเคเรียบร้อย เจ้าวัวมันนี่สิ มานี่มานี่เลยอืมเรียบร้อย สังเกตว่าจะมีหลอดเลือดอยู่ข้างๆตัววัวด้วยนะครับเหมือนใน sao เห็นไหม เรียบร้อย ไปไหนแล้ว วิ่งไปไหนแล้ว นี่แน่ นี่เอาอันนี้เปล่าๆตีไม่ได้ไหมเนี่ยล็อกเป้าแล้วทุบ อืม เรียบร้อย เอาละครับ ตอนนี้ก็ได้ของมาเยอะพอสมควรแล้วนะครับ เราจะยึดตรงนี้เป็นบ้านเราเลยแล้วกัน ดีไหม อยู่บ้านแบบนี้นี่จะโดนเผาไหม <laughs> นึกถึงเรื่องไอ้นี่เลย ลูกหมูสามตัว เอาละ เก็บไว้นะครับ เป็นของกินของเรานะฮะ เราจะได้ไม่ต้องมาทำของกินใหม่ เข้าไปดูข้างในสิ เดี๋ยวผมอยากกลับไปล้างแค้นไอ้แมงมุมตัวเมื่อกี้มากเลยแค้นอะ เดี๋ยวเราเอากล่องวางไว้ในนี้ก่อน โอเค ผมจะตั้งหลักตรงนี้นะครับ เราต้องมีฐานใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องขุดขุดหินกันก่อน เอาละ pickaxe เราอยู่ไหนเอ่ย pickaxe เราอยู่ตรงนี้ โอเค เราต้องลงไปขุดหินนะครับ เพื่อที่จะเอามาเผา เผาไม้นะฮะ ไปลงไปสำรวจข้างล่างกัน โอ้ ลงมาก็เจอเหล็กเลย เยี่ยม ลงมาก็ โอ้โห ไม่ไม่ดีแล้ว ไม่ดีแล้ว creeper มาว่ะ ล็อกเป้า ตี อือหือถึงกับเจ็บ โอ้โห ไป กลับขึ้นไปข้างบนกัน ท้องฟ้าเริ่มมืดแล้วนะฮะ เอาละ แต่ว่าผมเริ่มว่า ผมว่าซีรีส์รอบนี้ผมว่าผมเริ่มได้ดีนะ น่าจะไม่เป็นปัญหาอะไรเท่าไหร่ เดี๋ยวเราขุดหินมาเพื่อเอาไปใช้เป็นเตาเผากันนะครับ เอาละ เริ่มมืดละ ต้องเข้าบ้านก่อนละฮะ ถึงมันจะดูไม่เหมือนบ้านก็เถอะนะ แต่ก็ เป็นบ้านไปก่อนแล้วกัน นี่ครับ ตรงนี้มันมี glowstone อยู่นะครับ ให้ความให้แสงสว่างนะ โอเค แล้วก็มา craft ของกันนะครับ เริ่มจากเรามีไม้ โอ้ เรามีไม้น้อยมาก พรุ่งนี้ต้องไปหาไม้เพิ่มนะครับ เอาละ มีขนแกะอยู่สามอันพอดีเลยนะครับ เอาละครับ ได้กล่อง craft มาแล้วเรียบร้อย วางปุ๊บ เราจะนอนตรงไหนดีเนี่ย เรานอนตรงนี้ดีไหม อ่ะ โอเค โอ้ย น่าเกลียดจัง ขอวางดีๆ ปึ๊บ โอเคครับ เรานอนเข้าไปมุมนี้แล้วกัน นอนเฉียงๆ เราทำเตียงกันก่อนครับ ครับ เตียงด้วยการวางไม้สามอันด้านล่างนะครับ แล้วก็ วางด้วยขนแกะ อ่า แบบนี้ เรียบร้อยครับ นอน โอเค โอ้โห ตื่นมานี่หลุดออกมานอกบ้านเลยทีเดียว ให้ตายสิ นี่มันอะไรกัน เดี๋ยวเราต้องหาอะไรมาบุไม้เอ้ย บุบ้านเราใหม่นะครับ น่าจะเป็นไม้ อ่า มั่นไง ไม้สีที่ผมชอบอยู่ตรงนู้นเลย แล้วเราไปคราฟขวานกันก่อนนะครับ แต่ทางเข้าบ้านเราไม่ค่อยโอเคเลยวะ คราฟขวานกันก่อน ขวานวิธีการคราฟก็ นำไม้มาเรียงกันสองแท่งครับ แล้วก็ทำเป็นรูปขวานนั่นเอง เรียบร้อย ไปตัดไม้กัน ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ ไปตัดไม้กันเถอะ ผมยังแค้นแมงมุมพวกนั้นอยู่เลยอะอยากไปล่ามากเลยอะแต่ว่าตอนนี้ไปล่าตอนนี้น่าจะรอดยาก ต้องมีอุปกรณ์สวมใส่เล็กน้อยก่อน เอาละครับเรียบร้อย นั่นวัวธรรมดาใช่ไหมถ้าวัวธรรมดาจะได้ล่าเอามากิน นี่ อืมสมกับเป็นเกม อาร์ พี จี จริงๆรอบนี้อาจจะดูไม่ค่อยเหมือน Minecraft แท้ๆเท่าไหร่นะ เพราะว่ารอบนี้เป็น อาร์ พี จี นะครับ เล่นให้เป็นแบบเหมือนเกมออนไลน์เลยนะฮะ มีแค่อย่างเดียวที่ทำไม่ได้คือเปลี่ยนอาชีพนะตอนนี้ เอาละ เราเอาต้นไม้มาปลูกซะหน่อยดีกว่า อาจจะดูวุ่นวายนิดนึงนะครับ การเปิดกล่องการเปิดไอเทมอะไรอย่างนี้ แต่ว่าเดี๋ยวก็ชินนะครับ อืมโอเค เราถางถางหญ้าก่อนถางหญ้า ความเจ๋งอีกอย่างหนึ่งนะครับ ของ อาร์ พี จี ตัวนี้ก็คือนี่ครับ เราเปิดไอเทมขึ้นมาใช่ไหมฮะ แล้วเรากด G ครับ มันจะบอกเราเลยนะครับว่าไอเทมชิ้นนี้เนี่ยเอาไปทำอะไรได้บ้าง แบบนี้เป็นต้น เมื่อกี้ผมกดที่ไม้เห็นไหมฮะ อ่าโอเค เรากลับเข้าบ้านกันนิดนึง ตอนนี้เราได้หนังมาเยอะพอสมควรนะครับ สิ่งที่ผมจะทำก็คือกระเป๋าเดินทางนั่นเอง เพราะเรามีกระเป๋าเดินทางแล้วนะครับ เราสามารถเก็บของได้มากถึงสองเท่าเลยทีเดียวแหม เจ๋งใช่ไหมล่ะ เกมมันจะเริ่มสนุกขึ้นมาก็ตรงนี้แหละครับ ทีนี้เราก็เตรียมของกินนะครับ ของใช้ของเราให้เรียบร้อยนะฮะ นี่ก็ต้องคราฟเจ้าเตาเผาขึ้นมานะครับ แบบนี้ เอาละเรียบร้อยครับ เตาเผาเราได้แล้ว วางไว้ตรงนี้ก่อน ตอนนี้ยังไม่มีถ่านนะครับ เดี๋ยวเราต้องเผาถ่าน วิธีการเผาถ่านง่ายมากครับ ทำแบบนี้ฮะ รอให้ถ่านมันได้ออกมาหนึ่งชิ้นนะครับ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เอาเร็ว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 เผาเร็ว เผาเร็ว อ่า นี่ครับ เราได้ถ่านขึ้นมาจากไม้สดนะครับ โดยที่เราไม่ต้องลงไปหาถ่านใต้ดินเองเลย อ่า เรียบร้อยครับ แล้วเดี๋ยวเราต้องทำแท่งไม้ขึ้นมาเพิ่มอีก เราจะได้ทำทอร์ชขึ้นมานะครับ พอเรามีทอร์ชแล้วเนี่ย เราก็จะได้ไปลงเหมืองกัน เย้ แล้วจะได้ไปตบไอ้แมงมุมตัวเมื่อกี้ด้วย คือแค้นมาก <laughs> ยังแค้นไม่หาย มาฮะ เอามันนี่สิ แล้วก็ครับ แบบนี้ ได้มาทั้งหมด แปด อัน โอเค พร้อมละ เอาอาหารมาอยู่ในช่องที่ ง่ายๆหน่อย โอเค ไปครับ ลงเหมืองกันดีกว่า เมื่อกี้ผมจำได้ว่ามันมีเหล็กใช่ไหม ผมขุดไปแล้วใช่ไหม ใช่สิ ตรงนี้มีอะไรเอ่ย ไม่มีอะไรเลย อู้อู้ลาวา ลาวา ถ้าสมมติว่าเราดับลาวาตรงนี้ได้ก็น่าจะ work เหมือนกันเนาะ เอาหินมาดับลาวาดีกว่า โทษนะเจ้าลาวา เอ๊ะ งั้นเราดับแค่นี้ดีกว่าฮะ มันจะได้ยังมีแสงให้เรา อ่า เยี่ยมไปเลย โอ้ นั่นมันไอ้นี่นี่ว่า เหล็กนี่นะ โอ้ เยี่ยมไปเลย ลงไปเอาเหล็กกันดีกว่า พวกเรา ฮึบ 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 อุ้ยอุ้ยทำไมเสียงมันมาจากตรงนู้นวะ โอ้โห นี่ไง ชัดเจนมากๆ หลบกัน หลบกัน โอ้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 อืม อืม เรียบร้อย เออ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 มันมองหน้า มันมองหน้าผม ชิบหายละ ชิบหายละ มันมองหน้าเมื่อกี้ ตายแล้ว งานเข้าแล้ว ไหน ปักไฟสิ ก็ไม่เห็นมีอะไรเลย มันจะกลัวทำไมเนี่ย โอ้ นี่ไง ไปซ่อนเลยแล้วเราลูก อืม อืม เรียบร้อย โอ้ หินเหล็กอะไรเต็มไปหมดเลย แต่ผมว่ามันอันตรายมากเลยแถวเนี้ย ปักไฟไว้ก่อนนะเพื่อความชัวร์ โอเค ตรงนี้น่าจะไม่มีอะไร โอ้ย ทาน แดม ขุดเลยจ้า โอเค พอเราได้ถ่าน เอ้ย โอ้ย ตัวอะไรตกใจหมดเลย โอ้นี่ไง เจอละ ล็อกเป้า ร้อย critical ด้วย เอาละครับ เรา craft torch กันเพิ่มก่อนฮะ เสียงมันชัดเจนมากเลยว่ามันอยู่แถวนี้ เอาละ แค่นี้ก็สบายแล้วฮะ เราได้ torch มาเยอะมาก แถวนี้มันคืออะไรวะ ทำไมมันดูน่ากลัวน่ากลัวแปลกๆ นี่แน่ เลย ตายซะ อืม อืม เรียบร้อย ผมว่าเราอยู่ในนี้นานไม่ได้แล้วแหละ มันเริ่มอันตรายมากขึ้นละ ต้องหาวิธีแก้ปัญหานี้ก่อน เอาละครับ ตอนนี้ผมว่าเราเจอแหล่งทรัพยากรชั้นดีละ แต่ว่ามันอันตรายเกินไปนะฮะ เราต้องทำทางกันเอาไว้อะ ไม่ให้มันเข้ามาได้ ทางนี้ก็น่าจะมีมอนอีกเนาะ แน่ๆเลย โอ้เหล็กเต็มเลย อุ้ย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 โอ้โห โอ้ตายตายตาย วิ่งไปตี วิ่งไปแล้วตี วิ่งไปแล้วตี ยังไม่ระเบิด ยังไม่ระเบิดเรียบร้อย อืม โอ้เกือบไป เก็บเหล็กมาก่อนฮะ เหล็กพวกนี้สำคัญมากครับ ชุดเกราะนี่คือสิ่งสำคัญมากในการเล่น อาร์ พี จี นะครับ เพราะว่ายิ่งเราชุดเกราะพลังป้องกันเยอะนะครับ จะทำให้เราสามารถรอดจากเหตุการณ์เลวร้ายได้ อย่า ไป งำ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  ไม่รู้ตอนนี้ข้างบนมันจะสว่างหรือยังนะ ไม่แน่ใจ อย่าบินผ่านหน้าจอสิเจ้าค้างคาว เออเว้ย เดี๋ยวจับไปทำกะเพราเลย ขุดขุดขุดเข้าไป ขุดเข้าไป อืม โอ้เลเวลสี่แล้วครับตอนนี้ เลเวลสี่แล้ว เลือดค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเห็นไหมฮะ จากสิบหกเป็นยี่สิบแล้วนะครับ เอาละ ได้เวลากลับขึ้นข้างบนแล้ว ผมได้ยินเสียงน้ำด้วยนะครับ เมื่อกี้น่าจะขุดออกไป น่าจะหลุดออกไปเป็นอีกที่หนึ่งเลยนะฮะ อยากได้ night vision มากเลยตอนนี้ โอเค สวยงาม โอ้นี่ไงเจอแล้ว โอ้โห อยู่ข้างบนหัวมองไม่เห็น เอ้ย เสียงอะไรวะ ตกใจหมดเลย จะร้องอะไรก็ให้เกียรติคนฟังนิดหนึ่งได้ไหม กูตกใจเป็น เข้าใจไหม อ่า ได้เหล็กมาแล้ว เต็มไปหมดเลย โอ้ แจ่มมาก โอ้แม่สาวน้อย มันเยี่ยมมาก โอ้โห เสียงนี่ไง โอ้โห ใส่ชุดเกราะด้วย โอ้ยังไม่ยุ่งดีว่ะ ผมว่าเรากลับขึ้นข้างบนกันก่อนนะ เพื่อชีวิตและทรัพย์สินนะครับ ค่อยๆปีนขึ้นไปฮะ ผมเชื่อว่ามันจะต้องขึ้นแบบวิธีธรรมชาติได้ นี่ ขึ้นแบบนี้ อ่า ขึ้นได้จริงๆด้วย เอาละครับ เรียบร้อยฮะ เรารอดมาแล้วฮะ เราควรจะกลับขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ ท้องฟ้าก็เริ่มมืดแล้วฮะ เดี๋ยวเราจะเผาเจ้า อ่า เหล็กพวกนี้ทิ้งเอาไว้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราต้องแต่งบ้านเราใหม่นะครับ ไป เข้าไปข้างในก่อน เอาละ เรามีอะไรบ้างเอ่ยตอนนี้ มีเจ้าไม้เต็มไปหมดนะครับ โอเค เราได้มาหกอัน เดี๋ยวเราเผาเหล็กทิ้งไว้ก่อน แล้วก็ไปตัดไม้เพิ่มดีกว่า เอาละไป เมื่อกี้ pickaxe ของเราพังไปนะครับ เดี๋ยวเราต้องใช้เหล็กสามอันในการทำ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็ไปตัดไม้ไปพังๆก่อนดีกว่า สบายๆฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะทำชุดเกราะนะครับ แล้วผมจะไปลองตบตีกับเจ้าสัตว์ประหลาดที่มันเป็นฟักทองนะครับ แต่ว่ามันเป็น จ <laughs> ริงๆมันแมงมุมนะฮะ หลอกกันได้ลงคออ่ะ จริงๆตีแรงมากด้วยอะ แสบสันมากๆ เอาละ ต้นไม้ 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 ขุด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  เอามาให้หมด เยี่ยมมาก แหลมมาก ไม่ ทำชุดหนังไปสู้กับมันก่อนดีไหม ล่าวัวทำชุดหนัง ก็น่าจะ work นะ เจ้าวัวอยู่ไหน เมื่อกี้ฉันเห็นนายอยู่แถวนี้ มานี่สิ ล็อกเป้า เรียบร้อย อยู่ไหนอีก มีอีกไหมเนี่ย เดี๋ยวไปไกลเกินจำทางกลับบ้านไม่ได้ เอาละ น่าจะไม่มีแล้วนะครับ งั้นเรากลับตรงนู้น อ๋อ นี่ไง เจอแล้ว เจ้าวัว ล็อกเป้า โจมตี อืม เรียบร้อย มันจะมี skill การพุ่งเข้าไปหาศัตรูด้วยครับ ล็อกเป้าแล้วพุ่งเข้าไปใส่ แต่ว่าตอนนี้เราจะยังไม่เรียน skill นั้นนะ เพราะว่าเรายังเลเวลไม่พอนะครับ อืม เราต้องเก็บเวลให้สักประมาณ ยี่สิบ ก่อนนะฮะ เราถึงจะใช้ skill นั้นได้ เอาละ ตอนนี้เรายังแค่เลเวลหกนะครับ เป็นโนวิดกากาก จะไปไหนแล้วเจ้าวัว เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็น่าจะได้หนังมาพอสมควรแล้ว เรากลับบ้านกันก่อน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะ เจ้าแมงมุม นายไม่รอดแน่ เราต้องทำบ้านให้มันเป็น <laughs> ให้มันสมกับเป็นบ้านก่อน เริ่มจากการที่เราเอาไม้มาคาบครับ เอาละ แล้วก็แก้ปัญหาบ้านของเราก่อน คือมันดูไม่ค่อยเหมือนบ้านเลย เดี๋ยวนะ เราทำแบบนี้ดีกว่า เออ น่าจะ work กว่า อุ๊ย เริ่มมืดแล้ว เดี๋ยวค่อยมาทำต่อพรุ่งนี้แล้วกัน เริ่มที่จะมืดแล้ว เราต้องกลับเข้าบ้านกันแล้ว วิธีการกลับเข้าบ้านนั้นก็ง่ายแสนง่าย เพียงแค่คุณขุดทำลายด้านบน ตรงนี้ เดี๋ยวบ้านแล้วมันไม่มี torch ปักอยู่บนบ้าน เดี๋ยวมันก็มีตัวอะไรมาเกิดแน่เลย ปักมันไว้ตรงเนี้ย ข้างนอกบ้านด้วย ปักไว้ตรงเนี้ย ปักไว้ตรงเนี้ย โอเค ไปครับเข้าบ้านนอน อ่า นี่ไงเหล็กเต็มเลย โอ้เย่ เยี่ยมไปเลย ได้ทำ pickaxe เหล็กขึ้นมาหนึ่งอัน ยา แล้วก็ทำเจ้าดาบขึ้นมา แบบนี้ รวมถึงชุดด้วย นี่ ชุดมาแล้ว นี่ครับ เราสามารถใส่ชุดได้แบบ sao เลยทีเดียว แบบนี้ครับ นี่กดใส่ ชวิง เห็นปะ ใส่เลยทีเดียว เท่ เอาละ แล้วก็เราควรจะทำชุด โอ้ ได้ธนูมาด้วยนะฮะเนี่ย แต่ว่ามีลูกธนูลูกเดียว ดอกเดียว เออ ใช้คำผิด เอาละ เราควรจะทำอะไรต่อดี เราควรจะทำไอ้นี่ครับ เมื่อกี้ผมจะพูดเลยนะ หนัง เออ เราควรจะทำรองเท้าไม่ก็เสื้อหนัง เอามาใส่ ตอนรองเท้าแล้วกัน แล้วก็หมวก โอเค กดใส่แป๊บ นี่ครับ ชวิง ชวิง เรียบร้อย ใส่เรียบร้อย เอาละครับ กินข้าวแบบ โอเค พรุ่งนี้เจอกันเจ้าแมงมุม เรามีดาบแล้ว นายจะต้องกลัวเราอย่างแน่นอน แค้นมากบอกเลย หลังจากเข้าโลกแฟนตาซีมาวันแรกเจอไอ้นี่ก่อนเลย ตัวแรกเลย เจ็บมาก เอาละ ไปนอนครับ มา เอาหลุดออกมานอกบ้านอีกแล้ว <laughs> นี่กูมีบ้านไว้ทำไมเนี่ย เนี่ย เหมือนโดนไล่ออกจากบ้านเลย พอแบบ พอไอ้นี่เรียบร้อยปุ๊บกูกระเด็นออกจากบ้านอีกแล้ว ทำไมกันนะ ทำไมเราถึงหลุดออกจากบ้านกันนะ แบบนี้ แล้วก็แบบนี้ โอเค ปฏิบัติการต่อเติมบ้าน ใกล้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอาละ น่าจะโอเคแล้วมั้ง ต่อเติมบ้าน เราค่อยๆต่อเติมไปแล้วกันนะครับ เพราะว่า ผมยังอยากให้มันเหลือเขาเดิมเอาไว้ แด่น้องจอนที่ล่วงลับไปนะ ที่มันกระโดดลงไปตรงนั้นแล้วก็หายไปเลยนะฮะ อ่า นี่ครับ โอ้โหเว้ย บ้านใหม่ เดี๋ยวนะ เราต้องทำให้มันยังคงเขาคงเดิม เหมือนเป็นการต่อเติมบ้านอะไรอย่างเงี้ย เอาล่ะ ตอนนี้ผมก็จะไม่หลุดออกจากบ้านแล้วนะครับ ไม่กระเด็นออกจากบ้านอีกต่อไป โอเค แบบนี้นะ แหลมมากครับ บ้านเราใหญ่ขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ ทีนี้ครับ มาถึงภารกิจหลักของเราแล้วครับ การล้างแค้นเจ้าแมงมุม เจ้าแมงมุมโฉด เป็นแมงมุมฟักทองนะครับ ซ่อนตัวเป็นฟักทอง แต่ว่ามันจะไม่มีหน้าฟักทอง คือมันจะเป็นแมงมุมแทน เพราะฉะนั้นเราจะไปล่ามันกัน Let's go ไหน มันอยู่ไหน เฮ้ย ตรงนี้นี่บังทางเลยเว้ย ขุดทิ้งก่อน ผมจำได้ว่ามันอยู่ตรงนู้นน่ะ ที่เราวิ่งหนีมันมา แล้วเราก็มาเจอบ้านหลังนี้ คือโชคดีมากๆ น่าจะ เอ้ย หมู่บ้าน เอ็น พี ซี เอ้ย เดี๋ยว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 ไปดูแป๊บ เดี๋ยวปลาหมึกกูก็ไม่ไว้ใจตอนเนี้ย ไหนหมู่บ้าน เอ็น พี ซี จริงปะเนี่ย คุณพระ โอ้โหยไปเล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 ยมาแล้ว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  ใช่หมู่บ้าน เอ็น พี ซี จริงปะวะเนี่ย โอ้โหแจ่มมากมันเยี่ยมมากครับ โอ้โหได้ยินเสียงก็อุ่นใจเลย รู้ไหมครับทำไมผมถึงอยากมาหมู่บ้าน เอ็น พี ซี ครับเพราะสิ่งเหล่านี้แหละครับ แต่ประเด็นไม่ได้อยู่ตรงนี้ครับประเด็นอยู่ตรงนี้ฮะเห็นนี่ไหมครับตู้หนังสือครับ นี่แหละครับที่ผมตามหาอยู่เลย นี่ ทำไมผมถึงตามหามันอยู่รู้ไหมครับ เดี๋ยวจะได้รู้กันครับเริ่มจากการที่ผมต้องทุบทำลายหนังสือของเขาก่อน ตามตำนานครับได้กล่าวไว้ว่าเมื่อคุณ craft item ขึ้นมาชิ้นหนึ่งครับจะทำให้คุณรู้วิธี craft ทุกอย่างบนโลกนี้ฮะ เพราะฉะนั้นเราจะทำนะครับเราจะเอามันมา craft นั่นเอง เดี๋ยวเราเก็บ item กันก่อน เอาละได้หนังสือมาละเดี๋ยวผมต้องหา sugar cane ครับเพื่อเอามาทำเป็นกระดาษนั่นเอง เราจะสามารถ craft หนังสือพจนานุกรมได้ครับ พจนานุกรมนี้ก็คือเราสามารถเปิดดูแล้วก็ craft ไปดูวิธี craft item ทุกอย่างได้เลย ง่ายมาก สุดยอด โอ้ มีเตาเผาด้วย ขอแล้วกัน ขี้เกียจ craft เตาเผาก็เอา เอาจริง เอาจริงๆนะ เราเก็บเตาเผากับกล่อง craft ไว้ในนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็อ่าหนังสือนะครับ โอเค ไป โอ้นี่มันจะวัวนี่นะ เจ้าวัว ฉันกำลังไปหานาย นายควรจะวิ่งหนีนะ รู้ไหม เพราะว่าฉันหิวมาก อืม ยังไม่รู้อีก ก็ต้องวิ่งหนี แกพลาดแล้ว แกเห็นเพื่อนของแกตาย ยังไม่รีบหนีอีกเหรอ นี่นะ อาจจะดูโหดร้ายนะครับ แต่ว่าเราจะจำเป็นจะต้องกินมันนะฮะ เพราะมันอิ่ม ไหน อยู่ไหนวะ ผมจำได้ว่ามันอยู่แถวนี้นะ เจ้าสัตว์ประหลาดตัวนั้นน่ะ ที่มันอยู่แถวแถวนี้น่ะ ไม่เห็นมีอะไรอยู่เลย เจ้าพวกนี้เมื่อมาอยู่ต่อหน้า skill ดาบก็ทำอะไรไม่ได้ โอ้ นี่ไง sugar cane ที่ผมพูดถึงเจอแล้ว นั่นไงล่ะ แม่สาวน้อย มันเยี่ยมมาก มาเร็ว ไปเอาเร็ว ไปเอาเร็ว ในที่สุดก็เจอแล้ว โอ้ แรมมาก เก็บให้หมด โอเค ตอนนี้เราได้ของที่เราต้องการมาแล้วครับ sugar cane นั่นเอง แล้วไหนวะ แมงมุมพวกนั้นอยู่ไหน แมงมุมอยู่ไหนนะ นั่นไง เห็นมันอะน่ะ น่ะ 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 ไอ้นั่นอะ แน่ๆเลย มึงต้องเป็นโจทย์ที่กูตามหาอยู่แน่นอน มันนี่เลย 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 กูรู้ กูรู้ว่ามึงเป็นแมงมุม ใช่ไหม นี่ไง ลุกขึ้นมาแล้ว อืม ล็อกเป้าฟัน โอ้โห อึดมาก เรียบร้อยครับ อือหือ โอ้โห อึดมากเลย เก็บของแป๊บ อะไรวะเนี่ย ไอเทมหน้าตาประหลาดนี่คืออะไรกัน ไหนดูสิ นี่ครับ Terrain Shade นะครับ เป็นเศษของสัตว์ประหลาดนั่นเอง มันเอาไปทำอะไรได้บ้าง เรากด G ดูครับ เอาไว้ทำหินครับ อ๋อ เอาหินมา craft item อีกทีนึงแน่ๆเลย โห แจ่มมาก ผมว่าเดี๋ยวเราต้องกลับบ้านกันก่อนนะ ตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาล่าใหม่พรุ่งนี้ แจ่มแจ่มมาก เอาละครับ เริ่มเริ่มเริ่มมีที่มาที่ไปแล้วครับ ว่าการล่ามอนนั้นสำคัญยังไง ทีนี้ผมกำลังคิดอยู่ว่า แบบแบบนะ แป๊บนะ มันไม่น่าไว้ใจไงไม่รู้อ่ะ หยิบธนูแป๊บ แป๊บหนึ่งเจ้าหมูหลบ มึงแน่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 นั่นไงกูว่าแล้ว อืม มาทีละตัวนะ ทีละตัวนะ ทีละตัว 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 ทีละตัวมานี่ ล็อกเป้า ฟัน อืม เรียบร้อย อีกตัวหนึ่งมา เฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าเราทำแบบนี้มันจะสู้ง่ายกว่าปะ เรายืนอยู่บนที่สูงแบบนี้ โอ้โห ไม่ง่ายขึ้นเลย อือหือ อือหือ มึงมันโหดร้ายที่สุด ล็อกเป้าแล้วฟัน เรียบร้อย โอ้ไอเราก็อุตส่าห์คิดแผนตั้งนาน กระโดดมากัดที อื้อหือ หน้าสั่นเลย อ่ะ โอเค เรียบร้อยครับ ผมว่าเรากลับไปตรงนู้นดีกว่า กลับบ้านเรานะ น่าจะวิ่งฝั่งนี้แหละ แล้วก็เลี้ยวออกไป โอ้โห เรียบร้อยครับ monster ตัวแรกที่เจอครับ คือเจ้าแมงมุมฟักทองนั่นเอง ถือว่าโหดร้ายมากๆ เอาละ ตอนนี้ผมว่าสำหรับ part แรกครับ น่าจะอิ่มหมีพลีมันกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ น่าจะรู้แล้วนะครับว่าโลกแฟนตาซีนี่มันอยู่ยากนะครับ แล้วก็มีอะไรต่างๆนานาให้เล่นมากมายนะครับ รวมถึงไอเทมที่น่าสนใจเต็มไปหมดนะครับ นี่ครับ ยกตัวอย่างอย่างเช่นชิ้นแรกที่เราเพิ่งเจอเมื่อกี้นะครับ คืออันนี้นะฮะ เป็นเศษของสัตว์ประหลาดนะครับ ซึ่งเราสามารถนำไป โอ้โห อาวุธเต็มเลยดูดิ โอ้ อันนี้พลังโจมตีตั้งสิบสามอะเนี่ย อันนี้พลังโจมตีสิบสอง แต่ว่าใช้ได้นานกว่า อันนี้พลังโจมตีสิบห้า โอ้โห เอาไปทำชุดเกราะได้ด้วยครับ ป้องกัน damage ได้อีกนะฮะ อือหือ สุดยอดเลยอะ แล้วก็ทำให้ขุดแร่เร็วขึ้นด้วยนะครับ โอ้โห แจ่มมากค่ะ เยี่ยมยอดมากๆ อือหือ เอาละครับ งั้น part แรกครับ เราขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกัน part หน้าครับ สำหรับ SAO Fantasy ครับ แล้วเจอกันครับผม เจอกัน ย่า โอ้โห แหลมแหลมแหลม มันมาก บอกเลย